สวัสดีค่ะลุงคืนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาติดตามแนวทางความฝันกับลุงคืนเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่บ่ได้พ้อกันวีคหนึ่งเนาะลุงคืนค่ะ
ปีหนึ่งครับ ต่างคนต่างมีธุระบ่พอกันครับ
มา ค่ะ มารอบนี้ได้ยินว่าคุณลุงเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เรื่องราวความฝันของลุงคืนสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณลุงเว้าให้ฟังเนาะเป็นจั่งใดคุณลุงรอบนี้
ครับ รอบนี้ผมฝันเห็นนั่นฝันเห็นลุงผุยครับคุณลุงผุยนั่นเราเสียชีวิตไปแล้วล่ะแต่ว่าคุณลุงผุยนี่ตอนผมไปเด็กน้อยกับบ้านแกก็อยู่หั่นแหละครับเดี๋ยวนี้มันเป็นซุปเปอร์ของเฮือนเราแต่เก่าแต่ก่อนเนาะครับเนาะฝันว่าเล่นอยู่หั่นก็เลยไปพ้อเราเอ้าลุงเฮ็ดจั่งใดหน้าตาคือหนุ่มคือยังหนุ่มยังอันนี้อยู่คือคน60กว่าซั่นห้วยเฮา100กว่าแล้วได้หำแล้วว่าเราได้118ปีแล้วเราว่าห้วย
อื ม
ว่าแต่ลุงเสียชีวิตไปแล้วบ่แม่นบ่บ่แม่นเฮาบ่ทันได้ตายได้แล้วว่า
ค่ะ
ก็เลยในมือคุณลุงก็ถือโทรศัพท์อยู่เบิ่งลุงเอาอันบัตรประชาชนมาเบิ่งให้หลานเฮ็ดคอนเทนต์แหน่ก็เลยว่าซั่นดอก
ค่ะ
พอลุงก็เลยเอาโทรศัพท์ไปถ่ายเบิ่งบัตรประชาชนลาวนั่นลาวเกิด2456ครับแต่ว่า
ในบัตร
ในความคิดในใจตอนนั้นก็คิดว่าก็บ่ถึง118ดอกแต่ว่าก็บ่กล้าเว้าเล่านะว่าบ่ได้บวกลบคูณหารดอก
ค่ะ
แต่ว่าก็เกือบถึงนั่นล่ะแต่ว่ามันก็100กว่าปีอยู่ดอก
ค่ะ
แต่เราว่าเฒ่าลุงนี่เราลืมอายุบ่ก็คิดว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะแต่ว่าก็บ่กล้า
แต่ว่าหน้าตาเราก็คือคนหนุ่มนะครับ
อื มค่ะ
ว่าเรากินยาหยังเนาะว่าลุงนี่แต่ในความจริงนั้นเราก็เสียชีวิตไปโดนแล้วครับผมก็บ่ฮู้ว่าอายุเราเท่าใดเนาะครับเนาะ
อื มเสียชีวิตโดนแล้วตายโดนแล้วเนาะ
เสีย ตายโดนแล้วครับ
ค่ะบาดนี้ในความฝันนี่ไปจั่งใดคือจั่งได้ไปถามไถ่เรื่องอายุเพิ่นคุณลุง
ก็ย่างเล่นในรอบๆในบริเวณเรือนนั่นแหละครับแต่ว่าเรือนมัน้ใกล้ๆกันเนาะครับเนาะแต่ก่อนน่ะก็เล่นกับ
โอ ค่ะเคยไปมาหาสู่กันเนาะ
ไปมาหาสู่ก็เล่นกับลูกชายหลาเลาล่ะครับ
ค่ะ
ลูกชายหลาเลาก็นายเหลิมเนาะครับเนาะเลาก็
อืม
อายุไล่เลี่ยกันนะครับเพิ่นก็จบป.4
ค่ะ
รุ่นผมปีหนึ่งแต่เพิ่นเกิดก่อนเด้เพิ่นจบป.4 รุ่น
อื มค่ะๆๆ
ก็เล่นนำกันนั่นแหละครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็แปลกเนาะเสียชีวิตหลายปีแล้วอยู่ดีๆก็มาฝันเห็นเนาะคุณลุงเนาะ
ฝันเห็นครับก็บ่เคยคิดฮอดบ่เคยคิดเห็นเลาจักเทื่อโดนแล้วนะครับ
ค่ะ อันเพิ่นเสียชีวิตนี่พอ20ปีแล้วบ่คุณลุง
มะบ่ถึงก็เหลือน้อยนะครับเด้อน่าสิถึงครับ
โอ้แต่ว่าก็ประมาณนั้นเลย
น่าสิถึงครับ ประมาณนั้นแหละครับ
แต่ว่าก็น่าแปลกเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ แต่ว่า
บาดนี้ในความฝันนี่เห็นเพิ่นนี่ในความฝันนี่เพิ่นมาในลักษณะจั่งใด
ที่แรกนั่นเพิ่นก็คันนั่งเล่นอยู่ล่ะที่แรกนั่นคิดว่าตั้งแต่เพิ่นเอ้าลุงนี่คือเสียชีวิตไปแล้วคือมานั่งอยู่นี่ก็เลยไปถามเลานะครับบัดนี้คุยกันไปคุยมาก็คิดว่าเลาบ่ได้เสียชีวิตเด้บัดนี้
อื ม ค่ะก็คือปกติ
คือปกติอยู่นะก็เลยว่าเบิ่งก็เลยเว้าติดตลกเบิ่งๆๆเอาบัตรประชาชนมาเบิ่งลุงผมสิเฮ็ดคอนเทนต์ก็เลยว่านะ
อื มค่ะๆ
เลาก็จกบัตรประชาชนให้เบิ่งในบัตรเลามันผัด 2456ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าจักมันสิเป็นตัวไหนเนาะว่าเรามาบอกเลขบ่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าที่ของเราตอนนี้มันก็เป็นของผู้อื่นไปแล้วลูกหลานเราก็ย้ายไปที่ทำกินเฮ็ดหากินทางอื่นแล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อืม
ตอนที่ลุงคืนเบิ่งในบัตรประชาชนเพิ่นนั่น ตัวเลขตัวหนังสือนั่นที่เห็นนั่นเป็นจั่งใดคุณลุง
เป็นตัวหนังสือสีดำตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าบัตรประชาชนปก้ติครับแต่ว่าอันนั้นบ่ได้สังเกตเบิ่งครับอันวันที่กับเดือนเนี่ยบ่ได้สังเกตครับสังเกตแต่พศครับ
โอ อื มค่ะๆสังเกตแต่พศ
ครับเน้นแต่พศว่าพ่อใหญ่นี่บอกเลขบ่ถูกบ่ว่าบ่
เลย ค่ะ
มันบ่ถึง118นะคิดในใจแต่ว่าก็บ่กล้าถามเราเนาะครับอย่าเราเสียฟอร์มนะ
ค่ะอ๋อ
บ่กล้าว่าพ่อใหญ่บอกไอ้บ่ลุงบอกเลขผิดเด้ก็บ่กล้าว่าเนาะครับเนาะเออ
ค่ะๆๆๆอ๋อ
เออเออ
ค่ะ
นั่นแหละ
ฝันหลายมื้อแล้วบ่ลุงคืน
ฝันคืนวานนี่ครับ
อื
อืม
มค่ะๆๆตัวหนังสือก็เป็นสีดำปกติเลย
นั่นแหละ เป็นสีดำครับแต่ว่าตัวใหญ่กว่าปกติบัตรประชาชนธรรมดาครับ
แต่ว่าในความฝันนั่นก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นอายุ118ปี
118ปีครับ
โอ้ค่ะเว้าเป็นเสียงตัวเลขออกมาเลยเนาะคุณลุงเนาะ
เป็นเสียงตัวเลขมาเลยครับบาดนี้ผมก็เลยมาคิดเบิ่งนะครับตื่นขึ้นมาแล้วมาเว้าสู่เมียฟังก็เลย
ค่ะ
มาว่ามันอาจสิมาเลขหนึ่งครับเพราะว่าเดือนนี้มันเดือนแห่งความรักเนาะครับเนาะมันมีวันวาเลน่ไทน์นำมันต้องมีเลขหนึ่งมาได้ครับส่วนมาก
แม นค่ะค่ะ อื มค่ะคัน
มันสิเฉียดๆนี่ล่ะเฉียดๆวันวาเลนไทน์นี่ครับบ่15 16 17 18อยู่ว่างนี่แหละครับ
อ๋อ โอ
เลขก็ส่วนมาก้มันสิวนเวียนอยู่นี่แหละผมสังเกตเบิ่งหลายปีแล้ว
ค่ะ
เออ
หรือบ่แน่ก็ปีนี้ก็อาจจะออกเลขวันวาเลนไทน์ก็เป็นไปได้เดะเนาะลุงคืนเนาะ
เออก็เป็นไปได้ครับ ครับ
ไล่มาตั้งแต่14 15 16 17 18เนาะ
เออเออครับประมาณนั้นแหละครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขในความฝันที่ฝันเห็นคุณลุงหยังเกาะลุงผุยบ่
นั่นแหละ คุณลุงผุยวันทวีครับชื่อเลานั่นค้รับ
โอ ค่ะ
ครับ
มาส่ำว่าเพิ่นมาให้โชคซะเนาะคุณลุงเนาะ
คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคนะครับแต่ว่าผมก็สนิทสนมกันกับลูกหลานเราเดะแต่ก่อนก็ไปเล่นเป็นประจำครับ
เพราะว่า อืมค่ะเพราะว่าเพิ่นได้บอกเป็นตัวเลขเลยเนาะคุณลุงเนาะ
บอกเป็นตัวเลขเลยเฮาอายุ 100เฮาอายุ118ปีแล้วตัวหำลาวว่าเออ
ค่ะ บาดนี้อีกอย่างหนึ่งในความฝันนั่นเพิ่นก็มาหาทั้งๆที่บ่ได้ฝันเห็นโดน
เออ บ่ได้ฝันเห็นบ่คิดเห็นโดนแล้วเพราะว่าครอบครัวเพิ่นแยกย้ายไปอยู่ทำงานหากินทางอื่นโดนแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็เสียชีวิตมาเป็น10 20ปีอยู่ดีๆก็มาฝันเห็นเนาะ
ครับ อยู่ครับครับ
อืม
นั่นแหละผมก็เลยว่า
เสื้อผ้าหน้าแพรที่เพิ่นใส่มานั่นเป็นปกติบ่คุณลุง
เพิ่นบ่ได้นุ่งเสื้อครับเพิ่นใส่แต่ผ้าหัวหูดครับผ้า
อืม โอ
อัน
้ผ้าหัวหูดแบบโบราณใส่โอ
ผ้าแบบโบราณน่ะครับแบบโบราณนั่นแบบอันย้อมครามนั่นนะครับเออๆๆครับ
้ค่ะ โอ้ค่ะๆๆคล้ายๆว่าขาม้าใหญ่ๆนั่นเนาะคุณลุงเนาะมีเสือกผูกโอ
เอ อๆๆๆเป็นขาสั้นครับเออเป็นขาสั้น้
ค่ะๆแต่ว่าบ่ได้ใส่เสื้อ
เออนั่นแหละ บ่ได้ใส่เสื้อครับ
ที่แรกในความฝันนั่นคิดว่าโอ๊ยพ่อใหญ่นี่เลาตายโดนแล้วตั่ว
ก็ว่าเลาตายโดนแล้วเลาคือมานั่งอยู่นี่ว่าลุงผุยนี่ว่าซั่นดอก
ค่ะ แต่ว่าพอได้ไปนั่งคุยกับเลาแล้ว ก็หายไปเลยคำว่าที่
ก็คิด ว่าเราบ่ทันตายนะก็ว่าโอ๊ยเราบ่ทันตายเด้หำเราอายุเรา100กว่าก็เลยว่าดูแลรักษาสุขภาพจั่งใดมันคือคนหนุ่มแต่ว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะโอ้ ค่ะ อืมปกติเลย
เออปกติเลยก็เลยว่า
ค่ะ
เอาบัตรประชาชนมาเบิ่งๆหลานสิเฮ็ดคอนเทนต์ก็เลยว่านะเออ
จนลุงคืนนี่แปลกใจว่าเบิ่งสิเบิ่งอายุเลาเบิ่งบัตรเลาเบิ่งเป็นหยังคือ
เออ เออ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 สิเบิ่งบัตรเลาล่ะในความฝันนั่นเออ
ทั้งๆที่บอกอายุมาก็อายุหลายอยู่
เออ อายุมันหลายเกินขอบเขตเกินกว่ามนุษย์สิอยู่ได้นะเว้าง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ก็เลย
ก็เลยขอเบิ่งบัตรเลานะครับๆเออๆๆนั่นน่ะเออ
บ่เชื่อว่าซั่นซะอือค่ะๆจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะลุงคืนเนาะเอาไปัเป็นแนวทางลองเบิ่งเนาะ
นั่นน่ะเออ คร บๆๆอืม ครับครับลองเบิ่งลองเบิ่งครับอืม
ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะลุงคืนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงคืนคือเก่าเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้
ครับครับครับ ครับ
FC ของเราเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ
ครับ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 
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะเนาะ118 2456เป็นพศเกิดเนาะค่ะเนาะที่ลุงคืนเพิ่นเบิ่งบัตรประชาชนในความฝันค่ะท่านผู้ชมก็เห็นเลขพศเกิด2456เนาะค่ะเนาะส่วนอายุ118ค่ะก็ลุงผุยเนาะค่ะเนาะก็เว้าเป็นตัวเลขออกมาเลยค่ะว่าอายุเพิ่นนี่ 118 ปีเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของลุงคืนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะเนาะ118ค่ะพศเกิด2456เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ